ในส่วนของผมก็คงจะขอเสริมแต่เพียงว่า กรณีคงไม่ เข้าข่ายตามมาตรารัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสี่ ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ เพราะในกรณีนี้เนี่ยทางที่จริงทางกกตเองก็ ไม่ได้อ้างว่าตัวเองมีอำนาจ นะครับ กกตก็ยืนยันอยู่เสมอว่าต้องการให้รัฐบาลเนี่ย เอ่อออกกฤษฎีกาฉบับใหม่เรื่องการ วันเลือกตั้งออกไปนะ โดยโดยทางกกตเองไม่ได้บอกเลยว่าตัวมีอำนาจหน้าที่อะไรนะครับ แต่พอมาจนถึง เมื่อเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับที่กกตนำเรื่องไปยื่น รู้สึกประเด็นที่กกตเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกลายเป็นว่า อำนาจในการเลื่อน วันเลือกตั้งเป็นของกกต หรือว่า เป็นของรัฐบาลนะ ซึ่งจากประเด็นที่ตั้งไปอย่างนี้ก็แสดงให้เห็นค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่า จากการที่ทางกกตเองก็คงจะได้ หารือปรึกษาหารือกับที่ ปรึกษากฎหมายคนใหม่ นะ ก็คงจะได้แง่คิดมาที่ปรึกษากฎหมายคนใหม่นี่คิดว่า ก็คงเป็นที่ทราบกันแล้วจากข่าวนะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญ สองห้าห้าศูนย์ นี้ด้วยมือของท่านเองเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ก็คงจะได้แนวทางมาแล้วนะครับ ว่าเอ๊ะมันน่าจะในเมื่อรัฐบาลก็ไม่ยอม เลื่อนวันเลือกตั้ง ก็น่าจะเอามาเป็นอำนาจของกกตซะเลยดีกว่า นะจากการคาดการณ์ของผมก็คิดว่าก็คงจะต้องอาศัย เหตุผล อย่างที่ได้มีปรมาจารย์ทางกฎหมายได้ ชี้นำไว้แล้วก่อนหน้านี้ ก็คือบอกมันเป็นกรณีซึ่งมันมีเหตุจลาจลเกิดอุทกภัยอัคคีภัยเหตุสุดวิสัยอะไรเนี้ย ท่านก็บอกนี่ไงมันทำให้เลื่อนได้การอ้างมาตรานี้ก็คือมาตราเจ็ดสิบแปด ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าในการเลือกตั้งสส และการให้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเรามองอย่างนี้นะฮะก็จะเห็นได้ว่ามันมีความเชื่อมโยง เป็นเครือข่ายกันอย่างชัดเจนนะครับ ที่ที่จะ ให้มีการเลื่อนการเลือกตั้งครั้งนี้ไปให้ได้ และผมเชื่อว่าถ้าหากการเลื่อนการเลือกตั้งครั้งนี้ออกไปได้แล้วซึ่งศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยตัดสินพรุ่งนี้ ก็ค่อนข้างจะแน่ใจได้เลยว่า คงไม่มีการเลือกตั้งมากกว่า ผลสุดท้ายผลสรุปก็คงจะเป็นอย่างนั้น แต่ในเมื่อไม่มีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยจะมีอะไรเกิดติดตามมาเนี่ย อันนี้ผมคิดว่าทุกฝ่ายนะฮะจะต้องประเมินนะครับ ไม่ใช่ประเมินของข้างตัวเองข้างเดียวนะครับ โดยเฉพาะยิ่งสิ่งที่น่าคิดก็คือว่า คนไทยทั้งชาติขนาดนี้ นะ จำนวน ข้างไหนนะที่ต้องการให้มีการเลือกตั้งเป็นฝ่ายข้างมากหรือเป็นฝ่ายข้างน้อย อันนี้ผมขอฝากไว้ให้ลองคิดตระหนักกันให้จงหนักเลยก็แล้วกันนะครับ